แล้วเมื่อเรือพระที่นั่งมานะครับ พนักงานของกรมเจ้าท่าแล้วก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกท่านนะครับต้องถวายความเคารพนะครับครับตอนนี้เรามีเวลาน้อยในการที่จะต้องเปลี่ยนเลนเราจะต้องใช้โจทย์ ตามโจทย์ของเราครับเอาละครับตอนนี้ครึ่งหนึ่ง สัญลักษณ์มาแล้วครับ องศาไม่ได้เราต้องเปลี่ยน กลับลำแล้ว กลับลำไหมลูก ตอนนี้ครับช่วงสำคัญภาพได้ไม่ได้ก็ตอนนี้แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อีกนิดนึงก็ balance แล้วอีกนิดนึงก็ balance แล้ว โอเค balance แล้วดูเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการป้าชูสตูดิโอครับรายการที่จะนำพาทุกท่านให้ไปเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปแบบง่ายๆในสไตล์ของผมป้าชูครับฝั่งด้านนู้นคือวัดอรุณราชวรารามครับราชวรมหาวิหารซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราจะมาถ่ายภาพเรือครับเป็นการซ้อมใหญ่ของกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค วันที่ซ้อมใหญ่ครับจะเป็นวันที่มีการแต่งกายเหมือนจริง ทั้งหมดจะเป็นการซ้อมใหญ่จริงๆจุดมุ่งหมายสุดท้ายนี่คือครับคือวัดอรุณดังนั้นเป้าที่ป้าชูจะอยู่คือเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเก็บภาพได้จริงๆแล้วสังเกตนะครับว่าโลโก้หรือสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฉากหลังจะเป็นพระเป็นอะไรครับพระปรางวัดอรุณแล้วก็มีเรือพระที่นั่ง supannahong เข้ามาครึ่งลำจริงอยู่ครับเป็นภาพวาดแต่วันนี้เราจะจำลองภาพถ่ายให้ใกล้เคียงมากที่สุดในจุดๆนี้ภารกิจของป้าชูคือหนึ่งต้องเก็บภาพนิ่งให้ได้สองจะเก็บภาพวิดีโอเพื่อ insert ภาพทั้งหมดในรายการให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าในมุมมองของป้าชูในวันนี้จะเป็นยังไงในกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่ในวันนี้ครับผม เรือจะเริ่มทยานชนแล้วก็เสือคำรณศิลป์ซึ่งเรือสองลำสังเกตง่ายครับเรือพวกนี้ก็จะมีป้ายบอกก็จะมีชื่อบอกอยู่ที่หัวเรืออยู่แล้วเรือสองลำนี้เป็นเรือพิฆาตครับก็เรียกว่าเร็วแล้วก็จะมีปืนใหญ่อยู่ข้างหน้าต่อจากนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเรือกลองนอกเรือกลองนอกในที่นี้เราจะใช้ชื่อว่าเรือเรืออีเหลืองครับท่านผู้ชมเรืออีเหลืองเนี่ยเป็นเรือที่รองผู้บังคับการกองเรือกระบวนเรือครั้งนี้จะนั่งอยู่ ทางด้านข้างนะเราจะเห็นนะครับเป็นเรือสีดำๆมี มีหัวเรือโค้งขึ้นมาจะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ลำกระหนาบข้างกระหนาบข้างทางฝั่งของเราเนี่ยครับที่อยู่ติดทางด้านเราทั้งหมด สิบเอ็ด ลำอยู่ทางฝั่งนู้นอีก สิบเอ็ด ลำเรือเนี่ยเราจะเรียกว่าเรือดั้งจากตรงกลางต่อจากเรืออีเหลืองใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเรือตำรวจลำที่หนึ่งเรือตำรวจลำที่สองจากนั้นก็จะกลายเป็นเรือที่เรารู้จักกันดีมากมีทั้งหมดแปดลำนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เรือหัวหัวสัตว์ก็เริ่มตั้งแต่ อสูรวายุภักษ์แล้วก็อสูรปักศรีตามด้วยกระบี่ปราบเมืองมาและกระบี่ลานหลอดลาดจากนั้นก็จะเป็นเรือพาลีลังทวีปและเรือสุครีพครองเมืองต่อจากทางนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะตามมาด้วยถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเรือพระที่นั่ง อนันตนาคราชซึ่งผู้เห่เรือก็จะเห่เรืออยู่บนเรือนั้นจากนั้นหลังจากเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชก็จะกลายเป็นเรือแตงโม หรือเรือกลองในซึ่งก็จะมีปี่พาทย์อยู่นั้นไม่แน่ใจว่าจะเล่นปี่พาทย์และกลองมอญอยู่นั้นห้าหรือหกท่านกันแน่ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งของผู้บังคับการกระบวนเรือครั้งนี้จากนั้นก็จะตามด้วยเรือพระที่นั่ง supannahong ตามด้วยเรือพระที่นั่ง นารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าจากนั้นก็ตามติดด้วยเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ในขณะที่ขนาบข้างของเรือพระที่นั่ง supannahong พอจบกระบวนของเรือดั้งยี่สิบสองลำจะตามด้วยเรือแซงอีกเจ็ดลำครับฝั่งนู้นสามฝั่งนู้นสามฝั่งนี้อีกสามพอจบจากกระบวน เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ก็จะกลายเป็นเรือตำรวจลำที่สามซึ่งเป็นเรือของกรมวังปิดท้ายเรือลำสุดท้ายครับเราเรียกว่าเรือแซงดังนั้นเรือแซงจะมีทั้งหมดเจ็ดลำฝั่งนู้นสามฝั่งนี้สามและปิดท้ายอีกหนึ่งลำรวมทั้งหมดห้าสิบสองลำพอดีดังนั้นวันนี้โจทย์ไม่ใช่ง่ายแต่เราต้องทำให้ได้เพราะนี่คือป้าชูสตูดิโอโลกนี้คือสตูดิโอของป้าชูครับไปตรงไหนก็ต้องถ่ายภาพให้ได้ง่ายๆและสบายแน่นอนครับ ตอนนี้อยู่ไกลมากท่านผู้ชมช็อตแรกอยู่ไกลเราเห็นเป็น เรือ ของบ้าบินฮะ โอเคได้แล้วช็อตแรกไกลมาก เรือทองขวานฟ้าครับ แล้วอีกสักครู่นะครับเรือทองบ้าบินก็จะเข้ามาในเฟรมแล้ว ตอนนี้ครับเรือทองบ้าบินก้าวเข้ามาในเฟรมแล้วครับ ขอภาพนิ่ง จังหวะนี้แหละครับคือจังหวะเสมอกันโอเค เรือลำต่อมานะครับก็จะเป็น เสือทะยานชนอยู่ฝั่งโน้นแล้วฝั่งนี้ก็เสือ คำรณศิลป์ถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนี้ยังอ่านไม่ออก นี่ครับเสือทะยานชน แล้วนี่เสือคำรณศิลป์ จะสังเกตนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ยืนถือธงเนี่ยเป็นการให้จังหวะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรือพระที่นั่งแล้วจะ ลองดูการพายนะครับ การพายแบบนี้เขาเรียกว่าพายแบบคนราบ นั่นคือเป็นการพายที่ พายนั้นจะไม่เลยกับกราบเรือนะครับ โอเค โอเค นั่นแหละสวย นั่นแหละสวยนะโอเค